สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอาจารย์ยุทธนะครับวันนี้จะมาพยากรณ์สำหรับท่านที่เกิดในลัคนาสถิตณราศีกรกฎนะครับ ประจำเดือนเมษายนพุทธศักราช 2563 นะครับชาวราศีกรกฎทุกท่านในช่วงเวลานี้ดังกล่าวนี้นะครับมีดวงดาวทำมุมนะครับหลายๆดวงนะครับชาวราศีกรกฎต้องบอกก่อนเลยนะครับอันดับแรกเลยเรื่องของความรักดาวพระเสาร์จากเดิมที่ผ่านมาอยู่ในมุมอริโคจรมาเป็นเกษตรนะครับเล็งดวงชะตาร่วมกับดาวอังคารและดาวพฤหัสบดีเรียกว่าช่วงนี้จากเดิมนะครับที่เคยมีเกณฑ์เลิกลากันไปนะครับเพราะว่าชาวราศีกรกฎช่วงต้นปีที่ผ่านมามีเกณฑ์ทะเลาะเบาะแว้งหนักมีเกณฑ์เลิกลาหนักใครที่คบมานานมีเหตุเลิกลาหนักแต่ในขณะเดียวกันเดือนนี้มีโอกาสที่คนที่เลิกกันไปมีโอกาสที่จะกลับมาเจอกันกลับมารักกันอีกครั้งหนึ่งหรือในขณะเดียวกันที่ผ่านมาทะเลาะเป็นโสดมานานรอบนี้อาจจะเป็นเพื่อนหรือคนรู้จักเดิมเก่าๆที่เคยห่างหายกันไปนานกลับมาโคจรพบกันแล้วก็สานสัมพันธ์ต่อกันได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ เป็นไปได้สำหรับชาวราศีกรกฎนะครับช่วงนี้ก็เรียกว่าเนื้อหอมเป็นพิเศษในขณะเดียวกันเรื่องของการงานก็ยังเป็นโอกาสนะครับเพราะดาวเจ้าเรือนการงานอยู่ในมุมที่ดีเป็นมุมมหาอุดนะครับเรียกว่าเป็นมุมที่ท่านนั้นนะครับจะได้งานหรือว่าได้มอบหมายงานสำคัญโปรเจกต์ใหญ่นะครับอย่างไม่ได้คาดคิดมาก่อนหรือเรียกง่ายๆว่าการทำงานในครั้งนี้ทำให้ต้องไปมีปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนเก่าเพื่อนแก่และมีโอกาสได้กลับมาพบกันรักกันอีกครั้งก็ได้นะครับสำหรับชาวราศีกรกฎนะครับแต่ในขณะเดียวกันนะครับด้านดีก็ต้องมีด้านร้ายบ้างนะครับเนื่องจากว่าดาวอังคารนั้นเนี่ยเป็นดาวคาดของชาวราศีอัมพุหรือสัตว์น้ำก็คือ กรกฎนั่นเองถึงแม้จะไม่ได้ทับลัคนาโดยตรงแต่เขาก็โคจรเล็งดวงชะตาดังนั้นนะครับเรื่องของอุบัติเหตุเรื่องของโรคภัยไข้เจ็บอาจจะต้องระมัดระวังเอาไว้บ้างสำหรับชาวราศีกรกฎราศีอื่นไม่น่าห่วงห่วงที่สุดคือใครที่เกิดวันพุธกลางวันเพราะดาวอังคารเป็นกาลกินีจะมาทับดาวคาดดวงชะตาทั้งกุมทั้งเล็งอันนี้ต้องระมัดระวังเป็นพิเศษเอาไว้บ้าง สำหรับชาวราศีกรกฎนะครับ ในขณะเดียวกันเรื่องของการเงินนั้นนะครับช่วงนี้จะเป็นจังหวะในครึ่งเดือนแรกเนี่ยก็จะเป็นจังหวะเรื่องของการเงินที่ปกติทั่วไปนะครับ แต่หลังจากช่วงสงกรานต์ไปแล้วนั้นนะครับดาวการเงินของท่านจะโดดเด่นมากขึ้นเรียกว่าการเงินจะได้เป็นก้อนขึ้นโปรเจกต์เป็นใหญ่ขึ้นจากเดิมทำโปรเจกต์ครั้งนี้ได้ 10,000 บาทรอบนี้โปรเจกต์ใหม่อาจจะได้ 30,000 บาท 50,000 บาท 100,000 บาทแต่ทุกอย่างต้องเริ่มหลังจากสงกรานต์ไปแล้วถึงจะขยับ ได้ดีขึ้นในเรื่องของคำพูดคำจานะครับครึ่งเดือนแรกเนี่ยดาวพระพุธโคจรเป็นพินทุบาทในหลักโหราศาสตร์ระวังเรื่องคำพูดคำจาเอาไว้บ้างนะครับเนื่องจากการติดต่อสื่อสารการพูดจาการพบปะพูดคุยคนอาจจะมีปัญหาบ้างให้ระมัดระวังเอาไว้บ้างแต่หลังจากช่วงสงกรานต์ไปแล้วประมาณวันที่ 19-20 ดาวพระพุธจะโคจรย้ายราศีแปลว่าช่วงนั้นดาวพระพุธคือดาวแห่งการพูดจาสื่อสารอยู่ในเรือนงานท่านพูดจาโปรเจกต์ร่วมอาทิตย์เป็นคู่วิชาการมี หลักการในการพูดมีความน่าเชื่อถือในการใช้ บอกว่าประสบการณ์ที่ผ่านมาผมราศีกรกฎผมทำงานแบบนี้เจอเหตุการณ์แบบนี้นะครับต้องใช้วิธีนี้แก้นำเสนอโปรเจกต์งานเขาจ้างคุณเลยนี่คือความหมายในทางที่ ดีของราศีกรกฎแต่ครึ่งเดือนแรกต้องระวังเอาไว้ก่อนนะครับ ทุกราศีมีดีมีร้ายหมดไม่ใช่ว่าราศีนี้จะดีหมดราศีนี้จะร้ายตลอดมีขึ้นและมีลงนะครับราศีกรกฎด้านดีก็อย่างที่บอกไปด้านร้ายก็อย่างที่เราได้แจ้งเตือนเอาไว้นะครับรวมไปถึงดาวพระเกตุจะโคจรในเรือนงานกัมมะนะครับแปลว่าช่วงนี้สิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือคุณไปบนบานศาลกล่าวขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์คู่บ้านคู่เมืองหรือที่คุณได้นับถือศรัทธาไว้ขอให้ได้งานที่คุณหวังงานที่คุณอยากได้มากอย่างนี้ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับเป็นเคล็ดลับโบราณนะครับผม ต่อมานะครับ ท่านใดที่ติดตามรับชมคลิปผมอยู่เป็นระยะเวลายาวนานนะครับรู้สึกว่าอยากจะมาลงเรียนผมมีโปรเจกต์โครงการเปิดสอนนะครับโหราศาสตร์นะครับผมทั้งหมด8ครั้ง8สัปดาห์นะครับเริ่มต้นวันที่10พฤษภาคม2563ถึงวันที่29มิถุนายน2563นะครับ ใครที่ลงทะเบียนในเดือนมีนาคมนี้นะครับหลักสูตรอยู่ที่ 27,000 บาทตลอดหลักสูตรราคานี้รวมอาหารการกินทุกอย่างนะครับรวมทุกอย่าง everything เรียบร้อยแล้วนะครับท่านมาแต่ตัวเปล่าได้เลยนะครับพร้อมกับเครื่องบันทึกเสียง1เครื่องแต่หลังจากมีนาคมเราจะปรับราคาขึ้นที่ 32,000 บาทนะครับผม เราจะมีบุฟเฟ่ต์นานาชาตินะครับตลอดหลักสูตรการเรียนการสอนแล้วก็เบรกเช้าเบรกบ่ายนะครับเราก็จะมีให้ท่านเรียกว่าตลอดเวลาเลยก็ว่าได้นะครับรวมไปถึงหลักสูตรที่เราสอนเราเริ่มที่9 โมงเช้าจบที่5 โมงเย็นนะครับผมก็เรียกได้ว่าทั้งหมดทั้งมวลเนี่ยเรียกได้ว่า หลายชั่วโมง 60-70 กว่าชั่วโมงที่ได้พบเจอท่านในระหว่างการเรียนการสอนนะครับก็จะมีการตั้งกลุ่มไลน์ขึ้นถ้าเกิดเรียนจบวันนี้แล้วระหว่างที่เรียนไม่เข้าใจก็ทักถามตั้งกลุ่มกันมาได้รวมไปถึงการเรียนการสอนจะมีการเดินถามพบปะพูดคุยและครั้งนี้เป็นกรณีพิเศษที่ผมได้เชิญอาจารย์พัฒนาพัฒนศิริมาร่วมสอนกับผมด้วยนะครับผมเรียกว่าเป็นโอกาสหาได้ยากยิ่งนะครับผม ต่อมานะครับช่วงนี้เศรษฐกิจไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่หลายคน ได้ติดตามข่าวสารธุรกิจอันนั้นก็ปิดธุรกิจอันนี้ก็ปิดตอนนี้เนี่ยหลายคนนะครับมีปัญหามากมายผมอาจารย์ยุทธก็มีโครงการที่จะช่วยเหลือทุกท่านนะครับโดยการค่าครูโอนมาตามศรัทธาแล้วแต่คุณจะให้ไม่บังคับใดๆทั้งสิ้นเราจะดูให้ท่านละ2คำถามนะครับแล้วแต่คุณจะถามมาได้เลยนะครับผมเรื่องของค่าครูแล้วแต่นะครับตามศรัทธาที่โอนมานะครับผมรายละเอียดติดต่อสอบถามได้ที่ 0923632366 นะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการเรียนการสอนเรื่องของการร่วมกิจกรรมโควิดนะครับถ้าท่านใดที่ดูอยู่ก็ให้บอกว่าติดตามคลิปราศีกรกฎเมษายน 2563 ทีมงานจะแจ้งกิจกรรมราคาพิเศษให้ถ้าท่านใดไม่ได้ แจ้งนะครับเราคิดราคาเต็มทุกกรณีนะครับผมนะครับสำหรับวันนี้ต้องขอลาทุกท่านไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในเดือนหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอลาทุกท่านนะครับสวัสดีครับ